ตรวจผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อจะได้ไม่พลาดผลหวยเหมือนเดิมครับ สนใจติดต่อโฆษณาพูดคุยกันได้นะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ หรือสแกน คิว อาร์ Code ไปทักทายกันนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม เลขห้าตัวตรงออก สี่ห้าสามศูนย์เก้า สี่ห้าสามศูนย์เก้า เลขสามตัวบนออก สามศูนย์เก้า สามศูนย์เก้า เลขสองตัวบนออก ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า เลขสองตัวล่างออก หกสี่ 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 ครับพี่น้องครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ